นายไม่น่าพูดเลย เพราะสิ่งที่นายพูดมันเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคน อยากจะพูด แต่ไม่มีเวทีที่จะพูด
พูดถูกต้องนะกูไม่ไปว่ามึงไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไรมันพูดแล้วเนี่ยมันทำให้คนอื่น อีกหลายๆคนเข้าใจผิดไปหมด แล้ว มึงวิพากษ์วิจารณ์เอาความจริงหน่อยไง มึงไม่ใช่มีแต่ fake news มา มันอะไรแต่ของมันไม่ใช่ 7-8 ปีไม่มีอะไรเหมือนอย่างเขาพูดกันแล้วกลายเป็นว่าไอ้โน้ตให้มึงนายพูดเหมือนเขาหรือวะเนี่ยไม่พูดทำไมกูคิดว่ามึงความรู้มึงต้องรู้หมดอยู่แล้วตอนที่มึงจะพูดออกมาเนี่ยความรู้มึงวุฒิมึงเนี่ยความฉลาดของมึงแม่งบอกแล้วฉลาดกว่าป๋าเยอะแยะเลยมึงเก่งอ่ะ แต่มึงไม่พูดนี่กูก็ตกใจไงเฮ้ยมึงไม่ดูมึงเลยหรือว่าเขาเป็นยังไงไอ้สิ่งไหนเขามีมึงก็ต้องพูดให้เขาบ้าง ให้คนทำงานเขามีกำลังใจบ้างเท่านั้นเองกูไม่ใช่ว่ารักนายกหาที่ไหนแล้วไอ้กูก็ด่าเขาเละเหมือนกันบางทีไม่ถูกต้องอ่ะ ถ้ามันถูกต้องนะป๋าไปด่าเขาไปว่าเขาป๋าก็จะซวยเลย ใช่ไหมอันนี้ป๋าพูดไปแล้วป๋าจะต้องมีเหตุผลมีแล้วก็จะอธิบายให้มึงฟังว่ากูพูดเนี่ยมันเพราะอะไร ถ้ามึงพูดถูกต้องนะกูไม่ไปว่ามึงไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไรมึงพูดแล้วเนี่ยมันทำให้คนอื่น อีกหลายๆคนเข้าใจผิดไปหมด แล้วกลายเป็นเห็นไหมเป็นเรื่องเป็นราวทุกวันนี้เพราะอย่างเงี้ยไปด้อยกันอย่างเงี้ยมึงจะต้องเอาคนที่เป็นๆมาขับก็ถูกอย่างมันคิดมันก็ถูกแล้วทำไมมึงไม่คิดตรงนี้มั่งอ่ะ แล้วทุกวันทำไมมึงอยากเชียร์เหลือเกินอยากจะให้ เขามาเป็นให้ได้อ่ะแล้วมึงก็รู้ใช่ไหมว่าเขาไม่มีวุฒิไม่มีอะไรไม่มีความรู้อะไรตรงนี้ทำไมมึงเชียร์กันจังอ่ะ มึงต้องเอามึงดูตรงนี้มั่งสิ แล้วมึงไปเทียบกับเขาอย่างนั้นอ่ะแล้วถามมึงจริงว่าเขาทำจริงไหมเขาก็ทำให้เห็นอยู่นะมึงขับเครื่องบินคนนี้ก็เปล่าว่ารปภ.คนนี้ขับไปเถอะครับ ขับไปอีก ขับไปจนกว่าน้ำมันมันจะหมดหรือว่า ลงมาจอด เราก็ต้องดูเข้าไปแล้วเพราะว่าเขาขับมานานแล้วเขาขับมาแล้วอ่ะ แล้วมึงจะเอาไงมึงจะไปเปลี่ยนคนขับบนอากาศเลยหรือไง ให้คนเก็บตั๋วหรือว่า คนดูแลมาขับแทนอย่างนั้นเหรออยู่บนอากาศอ่ะ มึงก็ต้องรอเมื่อไหร่ก็จะลงมาโอเค เมื่อพอมาถึงแล้วนั่นแหละมึงจะได้รู้ว่าเขาขับถึงเขาจะขับไม่เป็นเขาไม่รู้ทางนี้แต่เขาก็สามารถพาพวกมึงมาได้กันแล้วกันผู้โดยสารก็ควรจะ มีความนึกคิดสักนิดนึง เราก็อย่าไปเที่ยวไปว่าเขามากการคนขับเครื่องบินอ่ะมึงเขาก็ต้องใช้สมาธิของเขามึงก็ไปรบกวนเขาอ่ะบางทีก็ทำให้เครื่องบินเนี่ย ไขว้เขวเหมือนกันไอ้ทำให้ยุ่งเหมือนกัน แต่ถ้าสิ่งอะไรก็เราที่ว่า มันไม่มากไปก็ปล่อยมันไปที่เดี๋ยวมันก็ถึงสนามบินแล้วเดี๋ยวมันก็ลงแล้วอ่ะ เราก็ไม่ใช่ว่าอยู่บนเครื่องบินเอ้ยทำไมมึงทำอะไรอย่างนี้มึงขับแม่งไม่เป็นนี่หว่าฮะ ก็ชิบหายเลยเนี่ยไอ้คนขับมันก็โอ้โหเอ้ยมันก็แน่นอนอะประสาทแม่งก็เสียอะไรชิบหาย ทั้งที่มันก็มาตั้งไกลแล้วมึงก็ มึงก็ปล่อยมันลงก่อนพอลงปุ๊บต่อไปมึงก็หาคนใหม่มาขับ มันแค่นั้นแหละ
พูดได้ยังไงอุดมเอ้ยอุดม นายพูดได้ยังไงว่าเลือกชัชชาติก็จะได้แต่ทำงานทำงานทำงาน แล้วถ้าเลือกนายกตู่ก็จะได้ทำใจทำใจทำใจ นายพูดได้ยังไง นั่นมันเป็นการพูด ที่พูดแทนคนไทยทั้งประเทศเลยนะ นั่นมันเป็นความรู้สึกของคนทั้งประเทศ นายเอาความรู้สึกของคนทั้งประเทศไปล้อเล่นได้ยังไงอุดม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  นายมีดีอะไรถึงจะมากล้าพูดแทนประชาชนอย่างนั้นอุดม โอ้ แล้วถ้านายหายตัวไปเนี่ย อย่าบอกนะว่าไปบวช มิน่าละมันเกิดเป็นประเด็นดราม่า จนวันนี้ขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งว่าเดี่ยว 13 นายไม่น่าพูดเลย เพราะสิ่งที่นายพูดมันเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคน อยากจะพูด แต่ไม่มีเวทีที่จะพูด และที่สำคัญ ไม่กล้าพูด วันนี้ขึ้นเทรนเดี่ยว 13 พรุ่งนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเทรน save อุดมแต้พานิช แล้วก็อย่าลืม วันต่อไปก็ save ด็อกเตอร์กากด้วยนะ <laughs>